กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ กราบสวัสดีกันอีกรอบนะครับ ของสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สองทำไปแล้วก็เริ่มสูตรที่สามต่อไปนะครับ ทั้งหมดของผมมีแปดสูตรนะครับแปดสูตรด้วยกัน ทีนี้ก็เข้าสูตรที่สามนะครับ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็ขอคำเตือนก่อนนะครับ ก่อนครั้งแรกนะครับ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นแค่การคำนวณเลขกันอย่างเดียวนะครับ เป็นแค่สูตรการคำนวณเลข ถูกผิดว่ากันอีกแบบนึงครับ ว่ากันไปตามธรรมเนียมนะครับ ถูกผิดนะครับ ก็ต้องมีถูกมั่งเข้ามั่งผิดมั่งนะครับ ก็ มีเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะเข้าได้ตลอดเวลานะครับ บางครั้ง ก็มีก็ทำตามสูตรนะครับ สูตรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมั่งนะครับ เล็กน้อยนะครับ ของสูตรที่ทำมานะครับ อันไหนไม่เข้าเลยก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็ต้องเริ่มกันนะครับ อ่า เราก็มาเริ่มนะครับ สูตรบนนะครับ สูตรที่สามนะครับ อันนี้คือสูตรที่สาม หนึ่งและสอง สองผมทำให้ไปแล้วนะครับ อันนี้คือสูตรที่สามนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย ผมยกตัวอย่างมาแค่หกตัวอย่าง คร่าวๆนะครับ ของ ก็จะมีปีหกห้ากับหกหกนะครับ หกห้าคือล่าสุดนะครับ แล้วก็หกหกคือ ที่ผ่านมานะครับ ของสูตรที่สามก็มีเข้ามั่งมีพลาดมั่งนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก็ผมจะ ตั้งตั้งแต่วันที่สามสิบเดือนสิบสอง หกห้านะครับ ก็จะได้หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกห้าแปดนะครับ ที่ออกไปนะครับ ก็จะได้สองสามสี่นะครับสองสามสี่ของงวดถัดไปคือห้าหนึ่งเก้านะครับห้าหนึ่งเก้า ก็คือว่าไม่มีนะครับ ไม่มีก็คือว่า พลาดก็คือพลาดนะครับ เข้าก็คือเข้าเข้านะครับ ผมจะบอกงี้นะครับ งวดต่อไปเลยนะครับ วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกหกนะครับ ก็ออก แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะครับ ก็ได้คือสามสี่ห้าก็จะเข้าตัวไหนก็คือเข้างวดที่สี่หนึ่งหนึ่งนะครับสี่หนึ่งหนึ่งก็ไปดูว่ามีเลขตัวไหนเข้าก็คือเข้าตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ ก็คือว่าเข้านะครับคือว่าเข้านะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือเข้าตัวกลางนะครับ ก็งวดต่อไปเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนสองหกหกนะครับ ออกสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสองนะครับ ก็จะได้หกเจ็ดแปดนะครับ งวดถัดไปคือสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ได้เจ็ดตัวเดียวนะครับ ได้เจ็ดตัวเดียวนะครับ ก็คือว่ายังเข้านะครับ อันนี้คือเข้าตัวกลางนะครับ เข้าตัวกลาง ก็จะมีกลางมั่งท้ายมั่งก็เป็นธรรมดานะครับ ของแต่ละเลขนะครับ ของแต่ละสูตรนะครับ งวดต่อไปเลยนะครับ งวดวันที่สิบหกเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ออก ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับ ก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ งวดถัดไปคือหกห้าสองก็พลาดนะครับ สูตรที่สามพลาดนะครับ ของงวดวันที่สิบหกเดือนสองนะครับ งวดต่อไปเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออก สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองห้าห้านะครับ ก็จะได้ แปดเก้าศูนย์นะครับ งวดถัดไปคือแปดเจ็ดสามนะครับ แปดเจ็ดสาม ก็จะได้แปดตัวเดียวนะครับ ได้เลขแปดตัวเดียว ก็ได้หลักร้อยนะครับ เลขแปดก็คือว่าผ่านนะครับ เข้านะครับ งวดต่อไปเลยนะครับ วันที่สิบหกเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออก ศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสามเจ็ดสามนะครับ งวดล่าสุดที่ออก เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ก็จะได้เจ็ดแปดเก้าคือเข้าแค่สองตัวคือเข้าเจ็ดและเก้านะครับ เข้าเจ็ดและเก้า งวดล่าสุดนะครับ เข้าเจ็ดและเก้านะครับ ก็ยังผ่านนะครับ ของสูตรที่สามนะครับ ก็ ก็หกงวดเข้าสอง เข้าสี่งวดพลาดสองงวดนะครับ ก็ ก็มีเข้ามั่งพลาดมั่งของสูตรที่สามนะครับ แต่ผมจะเน้นคือสูตรที่สองนะครับ ลองย้อนไปดูนะครับ คนที่ติดตามผมนะครับ ลองย้อนไปดูสูตรที่สองเอานะครับ อันนี้ผมก็จะไล่ทำสูตรที่สามให้ดูเลยนะครับ ก็สูตรที่สามบนทำอย่างไรก็คือเราก็ตั้งค่าเลย สูตรที่สามบนงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกออก ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด ล่างเก้าเก้านะครับ ก็เอาหลักหมื่นบนบวกกับหลักพันบนนะครับ ของเลขบนนะครับ มาบวกกันนะครับ ก็ได้ดังนี้นะครับ เราก็ตั้ง ตั้งคือว่าเอาหก หกตัวหลักเลยมาตั้งคือแปดศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ล่างด้วยนะครับ ก็จะไปหาหลักหมื่นตัวไหน หลักหมื่นตัว ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่เลขแปดนะครับ หลักพันตัวไหนนะครับ หลักพันตัวเจ็ดนะครับ ก็จะได้เจ็ดแปดตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดตัวนี้ก็เอามาบวกกันนะครับเจ็ดบวก แปดบวกเจ็ดก่อนนะครับเอาแปด มาบวกเจ็ดนะครับ ก็จะได้ เป็นสิบห้านะครับเอาห้าตัวเดียว ไม่ต้องเอาเลขหนึ่งมานะครับ ห้าบวกไปอีกหนึ่งก็เป็นหกนะครับ หกบวกไปอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับก็จะได้ห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดก็ไปหาค่า x คือห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับ อันนี้คือรอผลนะครับรอผลของงวดวันที่สิบหก เมษายนนะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ถ้าสมาชิกท่านใดชอบตัวใดตัวหนึ่งก็เอาไปใส่กับตัวของท่านของสมาชิกที่ชอบก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปตามผมก็ได้ก็อาจ อาจของผมอาจจะพลาดก็ได้นะครับ ก็มันเป็นแค่คำนวณนะครับคือจะมาตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดก็ได้นะครับของสูตรที่สาม ก็ลองย้อนไปดู สูตรที่หนึ่งว่าผมจับเอาตัวไหนที่เป็นหลักนะครับ นั่นแหละ แต่ผมจะเด่นให้ผมจะเด่นให้ทุก ทุกครั้งนะครับเด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ด ของสูตรที่สามนะครับจะเด่นเจ็ดนะครับ ห้ารองครับ รองด้วยห้านะครับ หกเอาไว้ในใจนะครับหกเอาไว้ในใจ ก็คิดว่าเด่นเด่นเจ็ดรองห้าหกไว้ในใจนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับที่จะเด่น เพราะผมบอกแล้ว เจ็ดตัวนี้ จะดับ แต่คือว่าที่เคยทำมา เจ็ดดับดับไม่อยู่นะครับ ผมบอกเลยเจ็ดดับดับไม่อยู่ แต่ละงวด อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับเลขดับผมทำอย่างไรก็จะบอกไปเลยคือให้เอาหลัก หลักพันเนี่ยถ้ามีหลักพันอย่างเงี้ยจะดับ จะดับนะครับ ถ้าหลักพันหน่วยสิบร้อยพันคือหลักพันคือเจ็ดตัวนี้นะ จะดับนะครับแต่คือว่าจะดับอยู่หรือเปล่าเจ็ดเคยมา เคยดับแล้วมันดับไม่อยู่หลายงวดแล้วครับถ้าเจ็ดโผล่อย่างเงี้ยเนี่ยเจ็ดโผล่อย่างเงี้ยจะดับไม่อยู่จะโผล่มาตลอด แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะดับอยู่นะครับสองเงี้ยดับอยู่ ก็สี่หนึ่งหนึ่งก็สองตัวนี้คือดับอยู่ แต่เจ็ด ศูนย์อยู่ ห้าที่ผ่านมาคือที่ ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับห้าเนี่ยงวดที่แล้วผมบอกว่าดับอยู่ดับห้าอยู่ก็ดับอยู่นะครับแต่ถ้าเจ็ดโผล่อย่างเงี้ย อาจจะดับไม่อยู่นะครับ อาจจะโผล่นะครับ แค่แนวทางนะครับอาจจะโผล่ก็ได้แต่ของผมมันเด่นนะครับเด่นจริง อาจจะดับไม่อยู่ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแจ้งเตือนด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อยากจะ อยากจะดู สูตรที่หนึ่งที่สองก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ คนที่ติดตามนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาจับ คู่กันทีหลังนะครับอันนี้แหละไอ้เรื่องจับคู่นี่แหละมันจะจับพลาดหรือไม่พลาดก็ขึ้นอยู่กับผมนะครับ เพราะอันที่สูตรแต่ละสูตรมันจะเข้ามาอย่างกับตัวนะครับก็ลองไปดูกัน ไปดูให้เป็นแนวทางนะครับดูแค่แนวทางนะครับผมก็ไม่รู้จะ บอกอย่างไรแล้วนะครับผมก็ รู้คร่าวๆแค่นี้นะครับรู้คร่าวๆแค่นี้ ก็ผมก็ขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็นสูตรที่สี่นะครับ ผมทำทั้งหมดแปดสูตรนะครับ ต่อไปก็เป็นสูตรที่สี่แล้วก็ผมก็จะสลับกับสูตรล่างด้วยนะครับสูตรล่างงวดที่แล้วคือว่าพลาดนะครับแต่ไปเข้าอีก อีกสูตรหนึ่ง สูตรนั้นคือว่าเดินมาดีแล้วอาจสะดุดทีเดียวพลาดไปเลย ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณนะครับ